เอาล่ะ ในที่สุดก็มีการกล่าวถึงริกไพรม์เพิ่มสักทีใน EP ที่ 3 นี้ กับการกลับมาของตัวละครเก่าที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ว่าแต่ตอนนี้สนุกไหม รู้สึกยังไงบ้างหลังชมในมุมมองของพวกเราไปฟังความรู้สึกหลังดู Rick and Morty ซีซั่นที่ 7 EP ที่ 3 พร้อมกันได้เลยครับ ต้องขอเตือนก่อนว่ามีสปอยนะครับทุกคน และก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเราด้วย จะพูดยังไงเกี่ยวกับ EP นี้ดีนะครับ ดูจบแล้วก็ยังอึ้งๆ ยังหน่วงๆอยู่เลย ไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกยังไงหลังดูจริงๆอ่ะ คือจะบอกว่ามันไม่ใช่ตอนที่สนุกที่สุดนะครับ เอาง่ายๆ ถ้าเทียบกับ EP ที่ 2 ในแง่ของความมันนะ เรียกว่าคนละเรื่องเลย เพราะมันออกมาแบบคนละแนวเลยแหละครับ ใน EP ที่ 3 นี้จะเน้นเจาะลึกไปที่จิตใจของตัวละครอย่าง Rick Sanchez ว่าในคราบของชายที่เก็บความรู้สึกเก่งๆเนี่ย หรือที่เขาเรียกกันว่าซึนเนี่ย จริงๆ เขาก็มีมุมที่อ่อนไหวเหมือนกับทุกคนนะครับ และเขาจะไม่ให้ใครเห็นมันเลย นอกจากคนดูนอกจอ และจะบอกว่า EP เนี้ยเป็น EP ที่เล่นกับจิตใจทั้งคนดูและก็ตัวละครได้ดีมากๆเลยแหละครับ กับการต้องทนเห็นแฟนเก่ากลับมาคืนดี กลับมาขอโทษ แต่สุดท้ายพอเราจะ move on ก็ move on ไม่ได้ แต่พอจะไปต่อกันก็ยังไม่พร้อมกันทั้งคู่อีก เป็นความรู้สึกกระอักกระอ่วนที่แม้แต่เราที่ดูอยู่นอกจอ ยังสัมผัสไปพร้อมกับริกได้เลย ถือว่าเขาบิวความสัมพันธ์ตรงนี้มาได้ดีจริงๆนะครับ และเห็นชัดเลยว่าตัวละครลับอย่าง Unity ที่โผล่มาแค่ครั้งเดียวในตอนที่ 3 ของซีซั่นที่ 2 กลับส่ง Impact มาให้เราได้ถึงขนาดนี้ ก็ประมาณนั้นเลยครับ และนี่ก็คือภาพรวมของความรู้สึกหลังดูใน EP นี้ เรียกว่าหน่วงๆตึงๆตรงหน้าอกสุดๆเลยแหละครับ และต่อไปนี้ก็จะเป็นความรู้สึกหลังดูของพวกเราแบบละเอียดนะครับ เปิดตอนมาเราก็จะเจอกับหมอวองเลย หมอจิตแพทย์ประจำตัวริกที่ก็ไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่ แต่ในแง่ของความสัมพันธ์ของตัวละครใน EP เนี้ยเราจะเห็นชัดเลยครับว่าริกเขา keep ความสัมพันธ์นี้ไว้ในฐานะเพื่อนผู้ให้คำปรึกษาจริงๆนะครับ แบบไม่ได้มองว่าหมอวองเป็นหมอขนาดนั้น แต่มองว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งเลยจริงๆ ยิ่งถ้าดูต่อไปเรื่อยๆ จะยิ่งเห็นชัดเลยว่าริกเขาไม่อยากให้หมอวองเนี่ยไปคบกับเพื่อนของเขาอย่างเคอร์ติสเพราะรู้ว่าวีรกรรมกับความงองแงงของหมอนั่นมันไม่น่าจะไปกันรอดนั่นแหละครับ ถือเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวละครที่เข้าท่ามากๆเลยแหละ นอกจากนี้เรายังได้เห็นความสนิทสนมของริกกับตัวละครอย่างประธานาธิบดีเคอร์ติสเพิ่มเติมอีกด้วย หลังเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาหลายตอนตลอด 7 ซีซั่น และทุกครั้งที่มันมีเรื่องกันเนี่ยบ้านเมืองก็ชิบหายทุกที จริงๆ แค่เห็นท่าริกง้างจะต่อยท่านประธานาธิบดีแห่งสหรัฐแบบเนี้ยก็รู้แล้วแหละว่าสนิทกันขนาดไหนอะนะ แถมเวลาจะติดต่อกันเนี่ยก็มีการต่อสายตรงหากันได้เลยนะครับ ตอกย้ำความสนิทเข้าไปอีก ซึ่งก็มีหลายครั้งที่ต่างคนต่างก็กวนตีนกันไปกันมา ด้วยการไม่รับสาย แต่ในท้ายที่สุดมิสเตอร์พีก็จำเป็นต้องให้ริกช่วยทุกครั้งไปนั่นแหละ แต่มักจะดึงเชิงพูดจากวนตีนกวนตีนทำเป็นไม่แคร์แต่จริงๆ เขาแคร์ริกผู้เปรียบเหมือนเพื่อนรัก มากกว่าใครๆเลยแหละครับซึ่งในตอนนี้ก็มีการกล่าวถึงตอนก่อนหน้าว่าไอ้เจ้าประธานาธิบดีมันทำวีรกรรมอะไรแสบๆเอาไว้บ้างและไอ้ความเสียชื่อเสียงนี่แหละที่ทำให้หมอนี่ต้องการการยอมรับมากๆซึ่งเป็นแก่นสำคัญของ EP นี้เลยที่ทางริกเองก็ต้องการการยอมรับจากตัวเขาเองและมิสเตอร์พีก็โหยหาคะแนนเสียงและการยอมรับจากคนในประเทศขณะที่หมอว่องเองก็อยากให้ริกยอมรับการบำบัดของเขาเช่นกันครับก็ถือเป็นแก่นเรื่องที่ว่าด้วยการยอมรับทำให้ตัวละครเหล่านี้มีความเป็นมนุษย์ขึ้นมาไม่ใช่ตัวละครไซไฟอะไรก็ไม่รู้ซึ่งช่วยเพิ่มมิติให้ตัวละครมันดูน่าสนใจขึ้นจริงๆนะครับ อีกทั้งในตอนนี้เรายังได้เห็นโมเมนต์ What the อีกตามเคยเมื่อไอ้เจ้าเคอร์ติสเนี่ยมันดันจะจีบหมอวองหมอจิตแพทย์ประจำของริกซะงั้นแต่ถูกริกเบรกเอาไว้ก่อนเพราะริกเขาไม่เชื่อมั่นในความรักและแน่นอนยิ่งถ้าจะให้หมอของเขาไปพบกับไอ้เฮงซวยนั่นน่ะยิ่งแล้วใหญ่เลยเขาก็เลยพยายามพูดจาลบๆและเป็นก้างขวางคอจนสำเร็จนั่นเองเลยครับแต่ทว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่บ้างเพราะการอ้อล้อจีบๆกันไปกันมาเนี่ยเราจะได้รู้ชื่อนามสกุลจริงของทั้งสองคนได้แก่นายแองเดรเคอร์ติสเป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาและนางสาวเฮเลนวองหมอจิตแพทย์ประจำตัว Rick Sanchez นั่นเองที่จริงๆก็เพิ่งเปิดเผยครั้งแรกในตอนนี้อีกด้วยนะครับซึ่งริกเองก็ยังตกใจที่หมอวองมีชื่อว่าเฮเลนเลยซึ่งความรู้สึกมันก็เหมือนกับพวกเรานั่นแหละแม่อยู่กันมาตั้งหลายซีซั่นนะไม่คิดจะบอกชื่อกันหน่อยเหรอหมอพอมีหนุ่มมาจีบปุ๊บรีบแนะนำตัวเลยนะ และนอกจากแก่นเรื่องหลักของตอนนี้ที่ว่าด้วยการยอมรับกันและกันแล้วเนี่ยซึ่งเป็น part ที่ยอดเยี่ยมมากๆของตอนนี้เลยนะครับแต่เรื่องนึงที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องความครีเอทีฟมันเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับกับเรื่องริกกับมอร์ตี้เนี่ยเพราะใน EP นี้เราจะรู้จักเมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่ารัฐเวอร์จิเนียเป็นรัฐสำหรับนักรักโดยเฉพาะเมืองนี้ไร้อาชญากรรมไม่มีความยากจนเพราะอยู่กันด้วยความรักทำให้คะแนนความนิยมของรัฐบาลเนี่ยพุ่งแตะ 100% เลยทีเดียวซึ่งในประวัติศาสตร์มันไม่มีทางทำได้อยู่แล้วกับคะแนนนิยมที่แตะ100โดยไม่แตกแถวเลยทีเนี้ยไอพี่เคอร์ติสแกที่โหยหาคะแนนอยู่แล้วก็เลยต้องส่งคนเข้าไปสอดแนมว่าไอ้เมืองเนี้ยมันทำคะแนนเต็มร้อยได้ยังไงวะมีลัทธิอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่าจนได้ไปเจอกับยูนิตี้นี่แหละที่คุมทุกคนในเมืองเอาไว้คะแนนก็เลยไปทางเดียวกันทั้งหมดนั่นเองโอ้เรียกว่าเป็นคอนเซปต์ตอนที่คิดได้ไงครับเนี่ยเป็นคอนเซปต์ตอนที่เทพมากๆแถมช็อตช่วงกลางๆตอนมีการรวมจิตใจหมู่จากความทะเยอทะยานของเคอร์ติสที่ต้องการให้รัฐเวอร์จิเนียเห็นชอบเขาทั้งหมด 100% อีกด้วยเรียกว่าเป็นทางการเสียดสีสังคมทั้งพล็อตที่แหวกแนวทางการเสริมสร้างตัวละครให้มีมิติและแน่นอนครับทั้งหมดนี้มันคือความครีเอทีฟที่ยอดเยี่ยมและโหดจัดมากๆของทีมงานเลยครับช็อตนี้ต้องขอคารวะจริงๆแถมในตอนเนี้ยจริงๆก็ถือว่าเป็นการกลับมาของตัวละครน่าคุ้นหลายคนเลยนะทั้งหมอวองเองมิสเตอร์พีเองและแน่นอนยูนิตี้แฟนเก่าของริกด้วย และนอกจากการกลับมาเนี่ยยังมีการยกเครื่องตัวละครใหม่ใส่มิติลงไปทำให้ตัวละครเดิมๆดูน่าสนใจขึ้นมามากๆเลยนะครับอันนี้ต้องขอชมทีมสร้างเขานะทำออกมาได้ดีจริงๆและไอ้ที่ถูกใจสุดๆก็คือยาถอนพิษ Unity ที่ริกคิดค้นขึ้นมาหลังเลิกกับ Unity รอบที่ 2 ที่มีการใช้ชื่อว่ายาแห่งการแยกทางเนี่ยแหละโอ้โหคิดได้ไงวะเนี่ย และที่สำคัญนะครับใน EP นี้กับการกลับมาของ Unity มันเป็นหมุดหมายสำคัญของเรื่อง Rick and Morty เลยก็ว่าได้ เพราะมันมีการเผยให้เรารู้แบบจะๆถึงปมปัญหา และเป็นพล็อตใหญ่ของซีซั่นนี้อย่างการตามล่าริกไพรม์อีกด้วยว่า Unity นั้นได้รับรู้การมีอยู่ของหมอนั่นและเหตุผลที่ต้องมาตามติดต่อขอคุยกับริกหลังจากทิ้งเขาไปเนี่ยพอจะมาเตือนให้วางมือเรื่องนี้เถอะเพราะครั้งก่อนหน้าริกก็เกือบตายแต่เผชิญหน้ากับหมอนั่นตรงนี้เราไม่แน่ใจว่า Unity พูดถึงเหตุการณ์ครั้งไหนนะครับระหว่างครั้งแรกที่ครอบครัวริกตายหรือครั้งล่าสุดในตอนเปิดของซีซั่นที่ 6 ที่ริกกับมอร์ตี้ได้เผชิญหน้ากับริกไพรม์ตรงนี้ยังไม่มีข้อยืนยันนะครับว่าทั้งหมดนี้ที่เธอรู้เพราะเธออยู่ในเหตุการณ์โดยตรงโดยการแอบดูอยู่ห่างๆหรือเปล่าตรงนี้ยังไม่ได้มีการบอกไว้อย่างชัดเจนแต่ก็ถือว่าเธอเป็นคนสำคัญของริกที่รู้การมีอยู่ของริกไพรม์ด้วยแหละนะเป็นจุดเชื่อมโยงของเรื่องราวที่เจ๋งใช้ได้เลยแหละครับแถมการกลับมาของ Unity เนี่ยยังตอกย้ำความรู้สึกของริกอีกด้วยนะว่าเขาไม่เคย move on ได้เลยริกยังรอ Unity กลับมาอยู่เสมอสังเกตได้จากที่เขากลับมานั่งซึมนั่งฟังข้อความ Unity ที่ฝากเอาไว้แบบซ้ำๆแถมยังเหวี่ยงใส่ซัมเมอร์กับมอร์ตี้อีกด้วยริกเขายังรัก Unity อยู่เสมอมาแม้ในใจจะรู้ว่าเขาทั้งคู่เข้ากันไม่ได้ด้วยอะไรหลายๆอย่างนี่แหละเป็นการจี้ใจดำความรู้สึกที่พาเราคนดูเจ็บจี๊ดตามตัวละครไปด้วยเลยอะบอกเลยว่าเราอินกับความสัมพันธ์ของคู่นี้ใน EP นี้สุดๆนะครับยิ่งช็อตที่ริกพาหมอว่องไปยืนยันว่าเขาเหมาะและคู่ควรกับ Unity เพื่อให้เธอลงมาช่วยกู้สถานการณ์ให้ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าริกไม่เหมาะกับเธอและทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหกมันทั้งเจ็บและก็ทั้งปวดในเวลาเดียวกันเลยนะครับและด้วยความที่ในตอนนี้นะครับมันมีการยึดร่างมีการยึดเมืองไปจนถึงการยึดร่างคืนไปมาทั่วโลกกว่า100 ล้านชีวิตเนี่ยทำให้สเกลของ EP นี้มันใหญ่และก็อลังการมากๆช็อตเปิดโดมคลุมเมืองเวอร์จิเนียเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเล่นใหญ่สุดๆเลยนะครับเนี่ยแถมยังให้เราได้เห็นพลังยึดร่างแบบโคตร OP ของ Unity ด้วยที่ถ้าเอาจริงๆถ้าเธอเป็นตัวร้ายขึ้นมาและคิดจะยึดครองโลกนี้จริงๆแล้วก็นะบอกเลยว่าจะเป็นตัวร้ายที่รับมือได้ยากสุดๆเลยแต่โชคยังดีที่เธอเห็นแก่ริกและจะไม่ทำอะไรไม่ดี จริงๆก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องดีนะที่ยึดร่างคนอื่นแบบนี้แต่ก็มีการไถ่บาปไปแล้วเรียบร้อยด้วยการยึดร่างคืนจากมิสเตอร์พีและปลดปล่อยผู้คนกว่า100 ล้านชีวิตให้เป็นอิสระทำให้เราเห็นเลยว่า Unity เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีจิตใจดีมากๆและเขาก็รักริกจากใจจริงๆทั้งที่ครั้งล่าสุดเนี่ยมีการจากกันที่ ไม่ดีเอาซะเลย แต่ Unity ก็ยังรักและห่วงหาริกเสมอ ถึงขั้นตามส่อง ตามคุยเพื่อจะให้ริกวางมือจากการตามล่าริกไพรม์เพราะไม่อยากให้เกิดอันตรายถึงชีวิต ซึ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยทั้งเธอและริกก็รู้ดีนะครับว่าต่างคนต่างก็รักกัน แม้จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ตาม ก็อย่างที่บอกไปแหละครับว่า love story ของ EP เนี้ยทำไว้ยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะเป็นการต่อยอดตัวละครเก่าให้ออกมาดูมีมิติดีมากๆทำให้ตอนนี้สถานะของ Unity ไม่ใช่แค่คนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่างก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ทำให้ริกเสียอาการได้เลยแหละ แล้วเราคิดว่าบทบาทของเธอไม่น่าจบเท่านี้แน่ๆ เผลอๆจะมาช่วยสู้กับริกไพรม์ด้วยนะเนี่ย รอติดตามกันได้เลย ลืมพูดไป ไอช็อตที่มีการดึงตัวละครกลับมาแล้วเพิ่มมิติ หรือมีการไถ่บาปเนี่ย มีการใช้มุกนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว ในเคสของแทมมี่กับมนุษย์นกนะครับ ที่เราแม่งโคตรเกลียดแทมมี่มากๆ ในตอนที่ยิงมนุษย์นกในตอนจบของซีซั่นที่ 2 ใช่ไหมครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วในซีซั่นที่ 5 EP ที่ 8 ก็มีการไถ่บาปทั้งหมดให้ เป็นการปลดปล่อยตัวละครนี้จากความชั่วร้าย และดึงคนดูให้กลับมารักเธอได้แบบไม่ยากเลยแหละครับ และมุกนี้ก็ถูกนำมาใช้อีกครั้งในเคสของ Unity นั่นเอง และเมื่อทุกคนฟังมาถึงท้ายคลิปตอนนี้นะครับ ก็ต้องย้ำความรู้สึกหลังดูของ EP นี้อีกครั้งแหละ ว่าจะให้พูดถึงอีกกี่รอบ ก็ยืนยันว่ามันเป็นตอนที่ไม่ได้มันและก็ไม่ได้กาวที่สุดเหมือนตอนอื่นๆนะครับ แต่มันเป็นตอนที่ทำให้เรารู้จักตัวละครมากที่สุดตอนหนึ่งเลย คือแค่นี้ก็เรียกว่าสาแก่ใจผู้ชมมากๆแล้วใช่ไหมล่ะครับ สมกับที่แดนฮาร์มอนได้ชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อซีรีส์จริงๆ พี่แกผูกเรื่องเก่งมากๆ ตรงเนี้ยยอมรับเลยเลยครับ ว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ EP ที่ 3 ของซีซั่นที่ 7 นี้ คอมเมนต์ไว้พูดคุยกันหน่อยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ และอยากให้เรามารีวิวความรู้สึกแบบนี้อีกแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ และใครที่หลงมาดูครั้งแรกยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Tooney Tunes ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ